สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่นอะคริลิกเรืองแสงนะครับ สำหรับเลี่ยมพระครับผม อันนี้คือมาส่องแสงธรรมชาตินะครับ สีจะคล้ายๆหยกครับ เป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้ครับ เป็นการชาร์จแสงเก็บแสงไว้ในตัวแผ่น เมื่อเราโดนกับแสงแดดนะครับ หรือแสงไฟนีออน เดี๋ยวเราไปดูในที่มืดกันนะครับ นี่ครับ พอเข้าที่มืดแล้วแสง ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ครับ คือสว่างมากๆนะครับ กันน้ำได้ปกติครับ นี่ครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม